สองคูณหกได้เท่าไหร่นะมาดูกันเหมือนเดิมนะคะ ลากเส้นแนวตั้งแทนเลขสอง สองเส้นหนึ่ง สองโอเค เลขหกกี่เส้นคะลูก หกเส้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับจุดตัดกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สองคูณหกเท่ากับ สิบสอง เลขตัวหน้าเลขสองแทนจำนวนอะไรคะแทนจำนวนกลุ่ม ตัวหลังแทนจำนวนสมาชิก